กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน แล้วก็เหมือนมันยังเดือดอยู่ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเตยจะมาชวนทุกคนเนี่ยมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะ แต่ทำไมเตยต้องถืออันนี้ฝาหม้อหุงข้าว ก็เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นในหม้อหุงข้าวกันนะคะ ทุกคนโอ้ นี่ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นในหม้อหุงข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากซับซ้อนใช่ไหมทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ คือมันง่ายมากๆเลยนะ แค่มีวัตถุดิบหลักๆ ก็คือวุ้นเส้นกับกุ้งอะเนี่ยจริงๆแค่นี้มี2อย่างอ่ะก็ได้กินแล้วนะ ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว รอ หม้อหุงข้าวดีดแค่นี้ก็ได้กินเลยนะคะ ง่ายมากๆ ใครอยู่หออยู่คอนโดหรือว่าอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพียงแค่มีหม้อหุงข้าวเนี่ยก็ได้กินแล้วนะคะอ่ะถ้าอยากรู้นะคะว่า มันง่ายยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นค่ะ คื่นช่าย ขิงแก่ กระเทียม หมูสามชั้น และกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเอาวุ้นเส้นค่ะ แช่น้ำไว้ให้เขานิ่มค่ะ อันนี้จะใช้เป็นวุ้นเส้นห่อใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำทานคนเดียวอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นห่อเล็กได้เลยนะ ปริมาณก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วก็จะเอาแช่ไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขานิ่มเลย ถัดมาค่ะ เราจะมาดูในส่วนของกุ้งค่ะ ปกติแล้วเนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เขาจะไม่ทำการปอกเปลือกหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เขาก็ จะอบไปทั้งเปลือกเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำการเอาเส้นดำที่หลังเขาออกนะคะ โดย นี่เลยนะ อุปกรณ์ก็คือเป็นไม้ปลายแหลมค่ะ ทิ่มไปตรงกลางเลยค่ะ ระหว่างเปลือกกุ้งนะ จึ๊บ แล้วก็ ดึงขึ้นค่ะ นี่ ขี้เขาก็จะออกมาแบบนี้เลย นี่ แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ในระหว่างที่เรารอวุ้นเส้นนิ่มนะคะ เราก็จะมาทำน้ำปรุงกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคลุกในวุ้นเส้นค่ะ น้ำปรุงของเราเนี่ยเจ๊ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะจะใส่ไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะใส่แค่นิดเดียวก็พอนะคะ ปลายช้อนพอค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะจะใส่เพื่อแต่งสีนะให้สีเส้นของเราเนี่ยสวยๆนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ จอยก็จะใส่ไป1ช้อนโต๊ะเลยนะ แบบไม่ต้องพูนแล้วก็ไม่ต้องเต็มเท่าไหร่นะคะประมาณนี้นะ ใส่ลงไปเลย น้ำมันงา2ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอันนี้เพิ่มความหอมค่ะ วันนี้จอยทำเยอะเนาะจอยก็จะใส่ไป2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสก็สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ นี่ประมาณนี้พอ อย่างสุดท้ายค่ะก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ ถ้าใครไม่มีแบบผงสามารถใช้เป็นแบบเม็ดได้เลยนะแล้วก็ตำให้เขาพอบุๆอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะคน ให้เข้ากันเลย มีเครื่องปรุงอีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคนจอยลืมค่ะ เยอะเกินนะคะเครื่องปรุงของเราจอยจะใส่น้ำมันหอยไปด้วยนะคะ น้ำมันหอยจอยใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ้าวเกินแล้วค่ะไม่เป็นไร <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเนาะ จริงๆนะเราแอบชิมก็ได้นะทุกคนแบบลองเอาลิ้นแบบแตะๆดูนิดนึงก็ได้นะว่ารสชาติเนี่ยเขาได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเมื่อวานอาจจะลองทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะมันก็รสชาติอร่อยนะจอยก็เลย ไม่ชิมนะคะวันนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานจะได้ลองทำไปแล้วนั่นเอง พอเรานะคะได้น้ำปรุงแล้วเนี่ยเราก็จะพักไว้ก่อนเลย ตอนนี้นะเราก็จะ รอให้วุ้นเส้นนะคะเขานิ่มตัวลงอย่างเดียวเลยนะ รอวุ้นเส้นอย่างเดียวเลย ตอนนี้นะคะวุ้นเส้นของเราเนี่ยเขาก็นิ่มตัวลงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำออกค่ะ พอเอาน้ำเทออกแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำปรุงของเราที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยเทใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเส้นนะคะกับน้ำปรุงให้เข้ากันค่ะ จอยเสียดายพวก แบบ น้ำปรุงที่มันติดอยู่ในชามนะจอยก็จะเอามาอย่างนี้เลย เอาวุ้นเส้นนะคะมาลูดออกแบบนี้ ใครอยากได้สีที่เข้มขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มได้นะคะ พอเราคลุกจนเข้ากันเสร็จแล้วนะ เราก็จะพักไว้ค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เราจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยหม้อหุงข้าว เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีหม้อหุงข้าวนั่นเองนะคะ เราจะทำการเอาวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ เริ่มจากน้ำมันพืชนะคะ เอาน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะ กันพวกหมูอย่างเงี้ยค่ะ ติด แต่ว่าเมื่อวานจะใช้เป็นเบคอนนะ คือมันติดจนแบบว่า แงะออกมาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องเอาน้ำมันนะรองก้นไว้สักเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ แล้วก็เอาหมูมาเทเราก็เอาหมูนะคะมา เกลี่ยน้ำมันนะให้เขาแบบ ทั่วๆหม้อแบบนี้นะ จะได้ไม่ติด เราก็วางลงไปแบบนี้เลย ใครจะใช้เป็นมันหมูเบคอนหรือว่าหมูสามชั้นก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยนะ วันนี้นะจะเลือกใช้เป็นมันหมูนะคะ เพราะว่าเบคอนมันแพงนั่นเองนะคะ ทุกคน เราก็เรียงใส่ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ เรียงให้เขาก็แบบกระจายตัวกระจายตัวออกจากกันนะ ตามด้วยขิงแก่นะคะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลย เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมค่ะ อันนี้จะใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะ ปอกเปลือกแล้วก็เอามีดตีอะค่ะ ให้เขาพอแบบ พอบุอะ แหลกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็วางลงไปเลย ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะที่เราได้เตรียมเอาไว้นะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปรุงนะคะที่เหลือเนี่ยเราก็ราดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กหอก็ทำได้นะ ใครอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้คอนโด สามารถทำได้เลยนะ แค่มีหม้อหุงข้าวนะคะ จอยเชื่อว่าใครๆก็จะต้องมีนะหม้อหุงข้าวนะ แล้วก็ตามด้วยคืนช่ายนะคะ คืนช่ายนะ เราก็จะหั่นให้เขาแบบ เป็นแบบยาวๆแบบนี้ค่ะ ประมาณ1นิ้วอ่ะ นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวค่ะ พอเราเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วนะ เราก็กด คลุก แค่นี้เอง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะรอให้หม้อหุงข้าวดีดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ หม้อข้าวของเราก็ดีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจอยก็จะเอาปลั๊กออกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากุ้งอบวุ้นเส้นที่อยู่ในหม้อหุงข้าวเนี่ยจะเป็นยังไง กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน แล้วก็เหมือนมันยังเดือดอยู่ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ว้าว โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉงมาก โอ้ยหอมมากเลยทุกคน นี่ค่ะ ไปซูมให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเราเอากุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ออกมาใส่จานกันดีกว่าค่ะ เท่านี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นหม้อหุงข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะ แล้วก็หอมมากด้วยนะทุกคน นี่เลย อันนี้ตัวยังเอาออกมาจากหม้อไม่หมดนะคะ ยังเหลืออยู่เลยนะ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ตัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ